ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับ ตอนนี้เป็นรอกมือสองนะครับ เป็นของ Daiwa Revros LT 2000S ครับ ก็สภาพกล่องก็ยังดูใหม่ดูสวยเลยครับ เดี๋ยวดูข้างในครับ ข้างในก็มีรอกนะ แล้วก็มี น่าจะเป็นคู่มือครับ คู่มือแล้วก็อะไรเนี่ย นะครับ ก็ได้ไป ตามที่เห็นเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้แผ่นรองเหรอ อันนี้ครับสภาพรอกนะ ก็สภาพก็ ดูดีดูสวยเลยครับ ริ้วรอยน้อยนะ เดี๋ยว ยืดแขน ก็ขนาดก็ประมาณเบอร์ 2000 ครับ นี่นะ ตามที่รุ่นบอกเลย สปูลเป็นโลหะครับ ก็มีนี่นะ มีเขาเรียกอะไรกากเพชรกากอะไรระยิบระยับอยู่นะ Make in เวียดนามครับ ผลิตที่เวียดนามครับ แต่สินค้าส่งขายที่ญี่ปุ่นครับ ก็มาตรฐานญี่ปุ่นครับ ก็ สภาพริ้วรอยก็ประมาณนี้นะ มันก็ดูใหม่อ่ะ มันก็ริ้วรอยแทบจะไม่มีเลย ก็หมุนเดี๋ยวแขนแน่นนะ เดี๋ยวขันแขนให้แน่นก่อน ก็หมุนเดินหน้าลื่น โอ้ลื่นเลยครับ หมุนลื่นหน้าลื่นประมาณนี้ครับ การกลับทำงานปกติ มีสวิตช์ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ แขนพับเก็บได้ครับ สลับซ้ายขวาได้นะ ก็ สปริงหน้ารอก เปิดปิดได้ครับ สปริงแข็งแรงเด้งดีครับ คลิกเสียง คลิกเสียงแรงดีครับ นี่ครับขนาดจุดสายนะ เห็นไหมไนลอนอะไรเนี่ย ตามนี้เลยนะครับ สปูลดูเอี่ยมสะอาดดีครับ ไม่มีคราบน้ำคราบเกลือนะ ส่วนระบบเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับ มีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับ สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ